คุณเคยได้ยินเรื่อง The Great Game หรือเกมใหญ่ไหม เรื่องราวการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น ราวกับนิยายสายลับ เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 19 ณ ดินแดนเอเชียกลางอันลึกลับ อังกฤษและรัสเซียสองมหาอำนาจต่างช่วงชิงความเป็นใหญ่ หวาดระแวงซึ่งกันและกันว่าอีกฝ่ายจะรุกรานอินเดีย ไข่มุกเม็ดงามของอังกฤษ การแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสงคราม แต่มันคือเกมการเมือง การทูต และการจารกรรมที่ซับซ้อน เหล่านักสำรวจ นักการทูต และสายลับ ต่างเสี่ยงชีวิตในดินแดนห่างไกล เพื่อสร้างอิทธิพล และควบคุมเส้นทางการค้า ข้อมูลที่น่าสนใจคือ อังกฤษเคยเกือบจะบุกอัฟกานิสถานเพื่อหยุดยั้งรัสเซียมาแล้ว แม้เกมใหญ่จะจบลงไปแล้ว แต่ผลกระทบของมันยังคงอยู่ การแบ่งเขตแดนและปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ ล้วนมีรากฐานมาจากช่วงเวลานั้น นี่คือเรื่องราวที่คุณต้องรู้ แล้วครั้งหน้าเราจะไปผจญภัยกันต่อในประวัติศาสตร์หน้าไหน ติดตามกันได้เลย